We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. Clap your hands, please. From Paris down to Turkey. We've won the fucking lot.
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ Reaction ลิเวอร์พูลพบเบรนท์ฟอร์ดนะครับ อันนี้พรีเมียร์ลีกนะครับ เตะที่บ้านเรานะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เกมใกล้เริ่มแล้ว เกมกำลังจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะ เก็บ 3 แต้มได้ไหม ถ้าเก็บ 3 แต้มเนี่ยน่าจะ ได้ขึ้นที่ 3 นะ ตอนนี้นะ แป๊บนึงนะ ขอดูก่อน ถ้าเก็บ 3 แต้มได้นะ จะแซงสเปอร์ขึ้นไปก่อน ไปอยู่ที่ 3 ก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นยังไง <laughs> จะชนะไหม โอเค เดี๋ยวดูกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่วยกันช่วยกัน ไปละ เกมใกล้เริ่มแล้ว เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ชุดสำรองอาจจะ มีนักเตะที่เป็นดาวรุ่ง
โอเค เกมเริ่มแล้วนะครับ เขียนละ
ขึ้นครับ
อ่ะฮะ โยนมา
มาครับบอลยาวขึ้นมาครับพี่หนอก
โอเค
อย่างติชิมิคัส
ล้ำนะโอเค
พยายามเล่นบอลยาวขึ้นมาก่อนครับทางมีตวัดเข้าไปหน้าประตูครับได้โขกเอาบอลโดน
เฮ้ย
คลิกลูกนี้ต้อง
เฮ้ย
ยิงสวนมา
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ โอ้
ไอ้เหี้ย
เนี่ยครับบอล
อะไรกันวะ
กระดอนไปกระดอนมาเลยครับ
อุ้ย เออ
เบนฟอร์ดยิงไม่โดน
<laughs> มงก็มงไม่ได้
แล้วนะครับเกมรับของลิเวอร์พูลทุกจังหวะ
เออ แม่งมั่วชิบหาย
วันนี้ก็เน้นเต็มที่นะครับเรื่อง
กลับมาลูกนี้โซซ่ายิงครับไม่โดนจับไปก่อนดาวิดเลือกยิงครับแล้วเป็น1-0หรือเปล่าผู้ตัดสินมีธงครับ
โอ้ย
ธงมาช้าครับ
ไอ้เชี่ยล้ำหน้า
ว่าแนวสุดท้ายของเบรนท์ฟอร์ด
โอ้ย
เช็คกันทันนะครับ โอ้จังหวะสวนทางกันหน่อยเดียวเอง ในขณะ
โอ้โหห่าเอ้ย
ก่อนหน้านี้ครับจากการที่โดนการ
เปิดเข้ามาลูกนี้ขึ้นโคกฟันได้
โอ้ย
ครับเรเกนซ้ำอีกทีหนึ่งลูกนี้ตวัดยิงเอาครับมาจนได้ครับโอ้โห
อะไรกะ
มีธงอีกแล้วครับ
ใช่
โอ้โห
เฮ้ย อะไรวะ
ค่อนข้างชัดนะครับว่าเขาวิ่งย้อนไปจากหน้าปากประตูอีกทีนึง
โอ้โห
โดนครั้งที่สอง
ไอ้เหี้ยสองรอบแล้วเว้ย
สุสไลไม่ได้ครับโดนดักไว้ก่อนวิชา สุสไล เทรนยัดเข้ามาครับให้ดาวินให้ซาร่าหลุดมาซาร่าเลือกยิง
ดี สวย เรียบร้อย
ครับเปล่านี้โอ้โหต้องถึงมือซาร่าครับ1-0 ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ
1-0แล้วครับซาร่านาที 38 นะครับ จะ 39 แล้วนะ
แผ่นขวาก่อนครับธงไม่ขึ้นครับ
เออเหี้ยต้องอย่างนี้เดียววะ
โอ้เนี่ยครับดาวินจากการโดนริบไป2ประตูล้ำหน้าคราวนี้เป็นคนแอสซิสต์ดีกว่านะครับ
เออ เป็นคนแอสซิสดีกว่า
ยาง
ดาวิดบอกกูไม่ยิงก็ได้ให้ซาร่า
ตัวและซาร่าสถิติ
เออ ดีมากนะครับ 1-0 แล้วนะครับ
ต่อไปนะครับ
ตอนนี้เราขึ้นนำแล้วโอเค
นี่คือเกมที่ 15 ติดต่อของโมซาร่าครับกับเกมพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์ที่เขา
อึดอัดว่ะไอ้เหี้ยแม่งจะได้แบบ หลายลูกแล้วโดนจับล้ำหน้าไป2 ลูกไอ้ห่า
มีส่วนในการได้ประตูโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการ
เออเซ็ง
ยิงหรือว่าแอสซิสต์ก็ตาม
เออ ตอนนี้ซาร่ามาเบิก
15 นัดติดครับรวมเป็นการยิง 16 ประตูอีก3แอสซิสต์
เบิกเลิกเบิก ใช้ให้เรานะ อือฮึ
เปิดเข้ามายังไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โหเหี้ย เปิดยากไปหน่อยวะ
เคลียร์ไม่ขาดโชต้าพลิกได้โชต้าเปิดล่าง
โอ้ยโจต้ามึงแต่ยาวไอ้เหี้ย
โอ้โหจังหวะนี้บอล มา
มึงไม่แตะยาวมึงได้ยิงแล้วโจตา
มาอีกทีครับ เอนโด
โอ้ยเสียดาย
เป็นหยอดมาซาร่าจิ้ม
โอ้ย
โอ้ข้ามคานไปครับ ว่า
โอ้โหแม่ครับบอลจากแถว2เทรนนี่ยัง
เกื
หยอดไปเจอ
อบโอ้เทสน้ำหนักแม่งดีมากเลยว่ะ
ที่ว่างให้เพื่อนได้ลุ้นตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าเหลี่ยมนี้อาจจะ
สวย
โชต้าขยับทะลุขึ้นมาสวยครับจิมิคาร์เปิดมาลูกนี้ซาร่ามงมันเอาครับ
เฮ้ยสวย เฮ้ย 2-0
ได้ไหมครับโอ้ 2-0 ครับถ้าแบบนี้
ซาร่าเอ้ยทำไมมันหยุดกันวะแป๊บหนึ่ง
ยืนมงแบบ เฉยๆเลยครับ
นาที 61นะครับ 2-0 แล้วนะครับ
มีค้างนิดนึงตรงที่ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าบอลออกหลังแล้วหรือยัง
ซาร่านะครับซาร่า 2 เมตรแล้วนะ อย่าเพิ่งเดี๋ยวรอดูก่อน
โอ้บอลลอยมาหาซาร่าครับ
ถ้าบอลออกก็แก้สกอร์แค่นั้นน่ะ
ยืนรออยู่หลาย อ้อมมาจากด้านนอกครับ
โอ้ยไม่เต็มไป
อุ้ยไม่ยังอยู่บนเส้นนะ
มุมนี้นะครับถ้ามุมนี้
ใช่
เพราะว่าบางทีมุมมันหลอกตาครับคุณผู้ชม มีคาไทยกับโชต้า ตัดเข้าด้านในครับโชต้าแล้วก็ยิงลูกนี้ 3-0 ครับโอ้โห ยิงได้
โอเคครับโจต้านะครับนาที 73นะครับ 3-0 แล้วลิเวอร์
บอล
โหจังหวะมันยิงตรงนั้นก็ดีนะแต่แม่งติดกองหลังนะ
ตัวกับออนเยก้าครับ
โอเคครับดีมากครับ เนี่ยจังหวะเนี้ยมันยิงดีแล้วนะติด
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับซิมิคาสเก็บคืนให้โชต้า
โอ้โห
หนีดื้อๆแล้วก็ช็อตสำคัญคือ ช็อตจบด้วยเท้าขวา
โอ้มันมีช่องตรงนั้นพอดีเลยว่ะ
ที่ไมเคิลจะพุ่งไปถึงจริง ทำประตูได้ต่อเนื่องนะครับแม้ เกม
โหช่องพอดีเลยนะโจต้าเฮีย
แม้จะแพ้แต่ว่าวันนี้โชต้าก็ลงฟอร์ม
หยอดมาลูกนี้โขกเช็ดมา2-2
อุ้ยเฮียฟันได
สันได
ศาสตร์ฟันไดช่วยเกี่ยวบอลออกไป
โอ้โหนี่พุ่งเหยียดไปได้ยาวกว่ามือของอลิซอนอีก
อลิซงมันพุ่งเลยจังหวะบอลมาแล้วนะเว้ย
มุมนี้เป็นมุมที่ ไม่ค่อย
ครับเอโมบอลจะไม่ออกแล้วประตูได้โขกทีนี้ปัดทิ้งอีกครับ
เชียปัดจากประตูอลิซง
เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย
เฮ้ยน่าเข้ามากเลยว่ะ
เดียว7 ครั้งเต็มๆแล้วเฉพาะในครึ่งแรกไม่ได้เลยครึ่งแรก
ยิงไปถึงบล็อกครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับเกมนี้ครับ
โอเคจบเกมเราชนะไป 3-0 นะครับนัดนี้ได้3แต้มขึ้นอยู่ที่3นะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวนัดหน้าเราจะเจอซิตี้นะหลังจากจบทีมชาตินะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน แล้วเดี๋ยวถึงตอนนั้นค่อยว่ากันใหม่โอเคไปละทุกคนฝากติดตามด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายนอนหลับฝันดีครับทุกคนบ๊ายบาย